จะเล่าให้ฟังเรื่องสัตว์ทะเลเจ๋งๆ ห้า ตัว ที่คุณต้องอ้าปากค้าง เริ่มกันที่ฉลามวาฬตัวใหญ่เบิ่มยักษ์ที่สุดในโลก แต่ใจดีสุดๆ กินแค่แพลงก์ตอนและปลาตัวเล็กๆ จุดบนตัวมันเหมือนลายนิ้วมือคน ไม่ซ้ำกันเลยนะ คุณจะเห็นว่าแม้ตัวใหญ่แต่ไม่ทำร้ายมนุษย์เลย ต่อมาม้าน้ำ ตัวผู้เป็นคนตั้งท้อง ใช่แล้วตัวผู้ แถมสีสวยเปลี่ยนตามอารมณ์ เหมือนใส่แฟชั่นโชว์ใต้น้ำ แถมยังจับหางเกาะปะการัง น่ารักจนอยากเอากล้องมาถ่าย มาดูโลมา ฉลาดเวอร์ เล่นน้ำ กระโดด ใช้เสียงคุยกับเพื่อนแบบ Echolocation ใต้น้ำเหมือนมีโซเชียลมีเดียของตัวเองเลย คุณอาจเห็นมันเล่นกับปลาอื่นๆด้วยนะ ต่อไปปลาปักเป้า ตัวนี้ถ้าเจอศัตรู พองตัวเหมือนลูกบอล บางตัวมีพิษร้ายแรง อย่าไปแหย่เด็ดขาด แต่ถ้าดูจากระยะปลอดภัย มันน่ารักและตลกมากๆ และสุดท้าย ปลากระเบน ตัวแบนว่ายเหมือนดินใต้น้ำสวยงาม แต่ระวังหางหนามแหลม มันคือปีกสวยๆ ที่มีดีกรีอันตราย แต่ถ้ามองจากระยะปลอดภัยว่ายน้ำมันน่าทึ่งสุดๆ ลองจินตนาการดูสิ ใต้น้ำมีฉลามวาฬยักษ์แหวกว่าย ม้าน้ำตัวเล็กๆ สีสวย โลมากระโดดสนุกสนาน ปลาปักเป้าอ้วนพอง และปลากระเบนว่ายเหมือนบิน รวมกันเป็นโลกใต้น้ำที่สวยงามและน่าทึ่ง อยากรู้เรื่องอะไรอีก บอกมา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ